สวัสดีครับผมลุงศักดิ์เองนะครับแล้วนี่เป็นเทปที่สองแล้วนะที่ผมอัดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ตั้งเวลาไว้ว่าจะโผล่เนี่ยก็คือในวันพุธนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูกันที่วันพุธก็คลิปที่สองคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ต้องบอกไว้ก่อนน่าจะเรียกได้ว่าเป็นคลิปรายการอนิเมะรอบสัปดาห์ดีกว่านะครับแต่ทีนี้มาเร็วหน่อยก็เพราะรายการนี้นะครับเทปนี้จะพิเศษหน่อยเราจะแบ่งออกเป็นนะครับสองคลิปด้วยกันนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คือด้านข้างเลยครับสถิติอันดับการ์ตูนจัมป์ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็เท่าที่เราได้รับรู้มาว่านิตยสารโชเนนจัมป์เองเนี่ยก็มีเรื่องราวนะครับหรือว่าการ์ตูนสนุกๆต่างๆนะครับมากมายแล้วแถมดังมากๆเลยด้วยนะครับอย่างเช่น วันพีซ นารูโตะ ฮันเตอร์ อ่าอะไรล่ะโซมะบีดอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในของโชเนนจัมป์หมดเลยนะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นนิตยสารการ์ตูนเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็นยักษ์ใหญ่ที่บึ้มเลยทีเดียวนะครับทีนี้ผมไปเจอกระทู้หนึ่งมาในเว็บไซต์พันทิปนะครับซึ่งเขาพูดคุยถึงสถิตินะครับกับการจัดลำดับของการ์ตูนโชเนนจัมป์เนี่ยก็คือ user นะครับในพันทิปที่มีชื่อว่า เอ็น เจ คุงนั่นเองนะครับซึ่งคนคนนี้เขาบอกเขาทำมาก็สามปีแล้วนะในการที่จะรวบรวมคะแนนการจัดอันดับเนี่ยแล้วก็มาแบบถัวเฉลี่ยนะครับเอาค่าเฉลี่ยมาแล้วก็จัดเป็นอันดับอันดับพวกนี้ดังนั้นเนี่ย คนที่จะทำอะไรพวกนี้ได้นะครับเขาต้องไล่เก็บมาเลยนะครับตั้งแต่นิตยสารนะครับต้นปีนะครับมาจนถึงท้ายปีก็เรียกได้ว่านะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆแล้วเก็บข้อมูลมาเยอะมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากแล้วก็เขาเนี่ยก็นับถือถึงความพยายามทีเดียวนะครับ ทีนี้อันดับต่างๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโชเนนจัมป์เนี่ยการที่การ์ตูนเรื่องไหนนะครับ มันจะอยู่รอดหรือการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยจะถูกตัดจบลงไปนะครับมันจะขึ้นอยู่กับความนิยมซึ่งแต่ละสัปดาห์นะครับ เขาก็จะมีนะครับมีการมาจัดอันดับแต่ละสัปดาห์แต่ก็จะมีการ์ตูนที่บางเรื่องในแต่ละสัปดาห์นั้นไม่ถูกจัดอันดับนะครับเช่นการ์ตูนเรื่องที่ขึ้นปกอะไรประมาณนี้แหละครับทีนี้ การจัดอันดับเนี่ยพอเอามาถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยมันกำลังจะมาในยุคนี้นะครับในยุคที่ทางโชเนนจัมป์เองเนี่ยตัวของที่เป็นเสาหลักนะครับค่อยๆทยอยปิดหรือว่าจบลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เราเห็นกันมานะครับนารูโตะ บีทโทริโกะอะไรพวกนี้นะครับก็ทยอยปิดกันไปแล้วนะครับ Assassin's Classroom ด้วยเหมือนกันนะเรามาดูกันสิว่าเออเรื่องไหนบ้างนะครับที่มันจะขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องเก่านะครับกลายมาเป็นเสาหลักของการ์ตูนของโชเนนจัมป์ในยุคใหม่เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปเลยนะครับสิบอันดับ เราสำหรับเทปนี้นะครับจะไล่ไปในอันดับที่สิบถึงอันดับที่หกก่อนนะครับแล้วก็อันดับที่ห้าถึงหนึ่งเนี่ยเราจะไปพูดคุยกันอีกคลิปก็ถือซะว่านะครับ คือถ้าคุณอยากรู้สิบอันดับเนี่ยคุณไปเปิดกระทู้เขาดูก็ได้นะครับแต่ว่าเราเหมือนมาขยายเรื่องนะครับแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นมาฟังความคิดเห็นของผมกันนะครับว่าเออเรื่องนั้นๆเนี่ยที่มันเข้ามานะครับอันดับมันต่ำอันดับมันสูงเนี่ยมันเกิดเนื่องจากอะไรนะครับมันเป็นเพราะอะไรแล้วมันน่าอ่านหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับการรีวิวกันเลยครับ เอาจริงๆนะครับอันดับที่สิบเนี่ยค่อนข้างจะสร้างความตกใจเนี่ยให้กับผมอยู่เหมือนกันนะก็ไม่นึกว่าเรื่องของโซมาเนี่ยมันจะอยู่ต่ำขนาดนี้นะครับทีนี้ค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนล่ะค่าเฉลี่ยนะครับโซมาติดเข้ามาในอันดับที่สิบนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยของเรื่องนี้นะครับอยู่ที่ประมาณที่ หกจุดเจ็ด นะครับอันดับ หกจุดเจ็ด เนี่ยถ้าเราตีในโชเนนจัมป์เนี่ยนิตยสารทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เรื่องนะครับ ซึ่งโซมาเองเนี่ยตกลงมาเป็นที่สิบแล้วปีก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับปีก่อนเนี่ยอยู่ที่สี่นะครับเท่ากับว่าเรื่องของโซมาเนี่ยตกลงมาถึงสิบหกอันดับเลยจริงๆนะครับแล้วก็คะแนนเนี่ยค่อนข้างจะแกว่งนะครับโดยปีนี้มีการจัดอันดับทั้งหมดสามสิบหกครั้งนะครับได้อันดับที่ดีที่สุดเนี่ยก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่แย่ที่สุดเนี่ยอันดับที่สิบสี่นะครับแล้วก็อันดับที่ได้บ่อยๆอันดับที่ห้านะครับตกลงแล้วค่าเฉลี่ยรวมมาเป็น หกจุดเจ็ด นะก็ถือว่าเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งทางเนี่ยมานิดนึงนะครับเป็นกลางๆบนกลางๆแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะครับก็จุดที่มันค่อนข้างจะ drop ไปผมว่าเรื่องนี้นะครับมันมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะบางทีตอนสนุกมันก็สนุกไปเลยนะครับตอนไหนที่มันเฉยๆก็จะเฉยๆนะครับอย่างเช่นนะครับกำลังสู้นะครับกำลังสู้กำลังไต่เต้ากับสิบยอดหัวกะทิอยู่ดีๆนะครับมีคุณพ่อของเอลินะเข้ามานะครับตัวของคุณพ่อนี่ก็เหมือนเป็นอะไรเผด็จการไปเลยอยู่ดีๆเนี่ยก็กลายเป็นเผด็จการไปหมดเลยนะครับยึดจะนึกจะใส่คำสั่งอะไรเนี่ยก็เป็นคำสั่งที่ใครขัดขืนไม่ได้ไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเอกค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆตรงนี้มันเป็นอะไรที่กระทันหันไปหน่อยนะครับแล้วก็ มันอาจจะไม่สนุกสักเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องเข้าใจหน่อยว่าเขาจำเป็นจะต้องปูตรงนี้นะครับเพื่อเข้าในสู่ในภาคของเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาของพ่อของโซมานั่นเองนะครับอันนี้ก็ดูไปนะก็ถือว่าโซมาเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วกันนะครับเป็นสวิงเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราไปเจออันดับที่เก้ากันครับ มาถึงอันดับที่เก้านะครับถือว่าเป็นเรื่องน้องใหม่เลยนะทีแรกเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยดูเรื่องนี้จริงๆนะครับคือเห็นแค่ผ่านๆเนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้มันอยู่ในโชเนนจัมป์นะเพราะดูลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยมันไม่ให้เลยนะครับแต่พอได้รู้นะครับว่าเออเรื่องนี้เนี่ยครับแนวมันเป็นยังไงแล้วก็ ผนวกด้วยนะครับเรื่อง To Love Ru นะครับที่มันจบลงไปนะอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นการ์ตูน service นะครับที่เขาหามาแทนตัวของ To Love Ru นะครับดังนั้นเนี่ยคือจัมเองเนี่ยก็คงอยากให้มีอะไรอย่างนี้เนี่ยอยู่ในเล่มนะครับสักหนึ่งเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับสำหรับ ยุรากิโซโน ยูนะซังเนี่ยก็ถือว่ามาเป็น service อีกหนึ่งจานและการแทนเรื่องเก่าไปนะครับส่วนอันดับนะครับมีการจัดอันดับเนี่ยไม่ค่อยนะครับยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็กลางๆครับยี่สิบแปดครั้งนะอันดับดีที่สุดนะครับเคยขึ้นไปถึงที่หนึ่งนะครับอันดับแย่ที่สุดเนี่ยก็คือสิบเอ็ดนะครับอันดับที่ได้บ่อยอันดับที่เจ็ดนะรวมๆก็อยู่ที่อันดับประมาณนะครับ หกจุดสาม นะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกไว้เลยนะว่าโอเคเนื้อหาเนี่ย ผมไม่ได้อ่านนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนื้อหามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ยอมรับอย่างหนึ่งเลยจริงๆนะผมแค่มองผ่านๆเนี่ยผมก็รับรู้ได้เลยว่าเรื่องนี้นะครับสาวเยอะจริงๆนะครับแล้วก็น่ารักมากๆลายเส้นน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ฉาก service เรียกได้ว่าค่อนข้างจะอัดแน่นไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังหาการ์ตูนอะไรเนี่ยที่เป็นการ์ตูนแนวรัก comedy แล้วก็ service เยอะๆนะครับก็แนะนำเรื่องนี้แล้วกันไปหาอ่านดูนะครับ อันดับที่แปดนะครับจัดได้ว่าเป็นการ์ตูนลูกผู้ชายเลยนะถ้าใครต้องการดูอะไรที่มันดิบๆเถื่อนๆนะครับมีความรุนแรงนะครับอยู่ในเรื่องเนี่ยให้ความรู้สึกนะครับคล้ายๆกับก้าวแรกในสังเวียนอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาซูโม่นะครับกับเรื่อง ฮิโนมารุซูโม่นะครับเรื่องนี้นะครับตัวเอกนะครับก็คือถ้าใครนึกภาพว่าเออการ์ตูนซูโม่แล้วตัวเอกมันจะเป็นตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับไม่ใช่นะครับแต่นี้เนี่ยค่อนข้างหลายคนนะครับในทีมพระเอกเนี่ยก็ค่อนข้างจะสมส่วนอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะมีพุงบางคนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ให้เหมือนสโลแกนนะครับเหมือนเล็กพิชิตใหญ่ได้นะครับก็คือตัวใหญ่เนี่ยไม่ใช่แสดงว่าคุณจะชนะคุณจะได้เปรียบหรือว่า คุณจะไม่มีใครมาสู้ได้นะครับตัวเล็กเนี่ยซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์นะครับที่แทนคนตัวเล็กเนี่ยว่าคนตัวเล็กเองนะครับถ้ามีความพยายามหรือเรียนรู้เทคนิคอะไรก็สามารถนะครับนักล้มนักซูโม่นะครับที่มีร่างกายใหญ่โตได้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะเป็นการ์ตูนแนวกีฬาที่เข้ามาในอันดับนะครับอันดับที่ดีที่สุดเนี่ยทำไปได้อันดับที่สองนะครับอันดับที่แย่ที่สุดเนี่ยก็คือสิบสองนะได้บ่อยอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะครับแต่พอคะแนนรวมออกมาแล้วเนี่ยก็อันดับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ หกจุดศูนย์สอง นะเรียกได้ว่าก็ก็หกนั่นแหละครับก็ถือว่าเฉียดอันดับนะครับที่ ที่เก้าที่สิบมาหน่อยเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าอันดับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรกันครับ อันดับที่เจ็ดนะผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งอันการ์ตูนนะครับที่ดังมากๆเลยแล้วก็มีการทำอนิเมะเนี่ยออกมานะครับหลายภาคทีเดียวนะครับก็คือเรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเขามามาหายหายนะครับด้วยแต่เดิมทีเนี่ยด้วยอาการป่วยของอาจารย์คนที่วาดเองเนี่ยก็ทำให้นะครับตัวการ์ตูนเรื่อง Hunter x Hunter เนี่ยจะค่อยๆเขียนออกมาเป็นเล่มๆนะครับหรือไม่ก็เป็นภาคๆครับจบภาคก็หยุดไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าเขากลับมาเขียนต่อเนื่องนะอันดับเนี่ยมันจะไปอยู่หัวเลยนะครับก็คือไม่น่าหลุดอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ด้วยนะครับพอมันไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็ทำให้ความนิยมนะครับหรือความต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ได้โอเคเท่าที่ควรนะครับซึ่งแต่เรื่องนี้นะครับ มันค่อนข้างสนุกนะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยซึ่งไอ้เรื่องที่มันมามาหายหายเนี่ยมันมีอยู่หลายเรื่องนะครับเรื่องที่ออกช้ามันก็มีอยู่หลายเรื่องแล้วบางเรื่องเนี่ยคือถ้าผมเจอตรงนี้ผมก็ตัดประเด็นตัดปัญหาไปก็คือเลิกดูนะครับแต่เรื่อง Hunter x Hunter เนี่ยผมเลิกดูไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันมีความสนุกแล้วก็รายละเอียดของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจะใส่ใจถ้าใครอ่านมาจะรู้ว่า Hunter x Hunter เนี่ยเป็นการ์ตูนนะครับหนังสือการ์ตูนที่มีตัวอักษรเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเอออาจารย์แกเขาใส่ใจในเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องดีจริงๆนะครับแล้วก็ให้แต่ละหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่าจริงๆเข้ามานะครับอันดับที่ดีที่สุดในปีนี้ก็คือที่สามนะครับอันดับแย่ที่สุดก็คือที่แปด ได้บ่อยๆก็คือที่หกนะครับจัดอันดับไปทั้งสิ้นแค่ห้าครั้งนะครับแสดงว่านะครับปีนี้ออกมาน้อยตอนมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันดับเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับสำหรับ Hunter x Hunter ครับ อันดับที่หกนะครับหรือว่าสุดท้ายเนี่ยในคลิปนี้แล้วนะครับถือว่านะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถูกใจผมมากจริงๆนะครับกับเรื่อง The Promised Neverland นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแวบแรกเลยสาบานได้เลยนะครับผมเคยทำรีวิวมังงะเรื่องนี้ไปแล้วนะใครสนใจเรื่องนี้ไปหาอ่านดูได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันลงอยู่ในนิตยนิตยสารของโชเนนจัมป์นะครับแต่พอได้รู้แล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะตกใจว่าเออเฮ้ยการ์ตูนแนวนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมาอยู่ในจัมป์นะซึ่งลักษณะเนี่ยมันน่าจะไปอยู่หนังสือการ์ตูนที่มันเป็นประเภทพวกโคนันคิดะไอจิซะมากกว่านะครับเพราะแนวเรื่องเนี่ยผมไม่ได้ว่าบอกว่าแนวจัมป์มันไม่ดีนะครับแต่จัมป์เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นการ์ตูนที่อ่านง่ายและเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กผู้ชายนะครับเรื่องราวก็จะเกี่ยวข้องกับการต่อสู้มิตรภาพอะไรซะส่วนใหญ่นะครับแต่พอคิดไปคิดมาเออในเมื่อจัมป์เนี่ยมันมีการ์ตูนอย่างเรื่อง Death Note ได้นะครับทำไม The Promised Neverland เนี่ยมันจะลงมาที่จำไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับที่เด็ดที่ขาดว่าเทคนิคนะครับการใส่นะครับเนื้อเรื่องชั้นเชิงเนี่ยผมให้เรียกได้ว่าเสมอเสมอกับ Death Note เลยนะสำหรับใครๆที่เป็นแฟนๆ Death Note ก็ขออภัยด้วยละกันที่หยิบมาเทียบชั้นกันนะครับ แต่ถ้าลองได้อ่านดูจริงๆเนี่ยเออมันมันเจ๋งขนาดนั้นจริงๆนะครับเหมือน Death Note ในร่างเด็กแค่นั้นเองนะครับซึ่ง Death Note เนี่ยมันอาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับแต่ธีมในเรื่องนี้มันก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเด็กนะครับใครสนใจก็ธีมจากประมาณนะครับเป็นเด็กกำพร้านะครับซึ่งอยู่ในคฤหาสน์นะครับที่เป็นคฤหาสน์เด็กกำพร้าทุกคนเป็นเด็กกำพร้าหมดเลยนะครับถูกเลี้ยงดูโดยคนที่ชื่อว่าซิสเตอร์นะครับทีนี้เนี่ยอยู่มาวันหนึ่งเขาได้เริ่มรู้แล้วว่าที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สถานเลี้ยงเด็กนะครับมันเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มที่จะเลี้ยงเด็กนะครับแล้วก็ส่งออกไปให้นะครับปีศาจที่อยู่ข้างนอกกินนะครับแสดงว่าโลกข้างนอกเนี่ยโลกมนุษย์เราล่มสลายไปแล้วนะครับคือสถานที่นะครับสถานที่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆฟาร์มดังนั้นเนี่ยตัวเด็กเองนะครับต้องพยายามดิ้นรนแล้วก็หนีรอดออกไปนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องหักหักเหลี่ยมเฉือนคมกันนะครับระหว่างซิสเตอร์นะครับที่คอยดูแลนะครับฟาร์มแห่งนี้กับตัวเด็กเองนะครับเด็กทั้งหลายเนี่ยก็จะ เหมือนพยายามนะครับจะหลบหนีนะครับต้องมีการวางแผนอะไรกันเสร็จสรรพนะครับเพราะว่าไม่ได้หนีไปแค่คนสองคนนะครับเขาพยายามจะเอาเพื่อนๆนะครับหรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยไปด้วยกันทั้งหมดเลยเรื่องราวเนี่ยครับสนุกสนานมากมายนะครับไปหาไปอ่านกันได้แล้วกันนะครับส่วนคราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะครับสำหรับอันดับที่ห้าถึงอันดับที่หนึ่งนะครับดูซิว่าจะเป็นเรื่องไหนกันบ้างผมว่าเพื่อนๆเดาออกแล้วแหละว่าห้าอันดับเนี่ยมันจะเป็นเรื่องไหนกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ